ต่อยอยู่นั่นแหละ ไปอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ไม่เป็นไรนะเออ
นี่ครับไม่รู้มาจากไหน มาเกาะเรือลำนี้ครับ
ไปถ่ายรูปกันแล้วด้วยข่าวที่แก้ไขด้วยนะ
<laughs> อยากไปแล้วก็ไปมั่งแล้วแหละ
หน้าแหก ก็เอ่อกลุ่ม ก็ก้อนใหญ่เลยใหญ่กว่าฝั่งนู้นอีก คือผมก็ทำงานแบบมาเรือเลยครับหัวที่เราเอ่อไหว้แม่ยานางครับ ครับอาชาซ้ำเลย แต่เฮียจักรนี่เฮียจักรลงด้วยโม้ดอ
นี่จุดแปด ไอ้ที่ครึ่งครึ่ง
ช่วงที่เราเห็นผึ้งมาเกาะช่วงนั้นเราทำอะไรอยู่คะ
ก็กำลังเอ่อเอาเรือเข้ามาเติมน้ำมัน
ค่ะ
ครับผมก็คือทำงานแบบปกตินะครับคือผมได้ลูกค้าเอาไปแล้วก็คือลากไปหมดหนึ่งรอบแล้วก็คือ
อ่า
จะเอาเรือเข้ามาเติมน้ำมัน
ค่ะ
พอยกถังน้ำมันลงมาจากเอ่อพื้นที่กองยางลงมาชายน้ำก็ปรากฏว่ามีผึ้งนะครับ เกาะบริเวณที่เอ่อหัวเรือดันมาถึงสายเอ่อ
ค่ะ
เอ่อพวงมาลัย เกาะคือตรงนี้คือแน่นไปหมดคือมองเป็น กลุ่มใหญ่เลยคือเป็นกลุ่มก้อนใหญ่เลยคือ
อื ม
สาดน้ำยังไงก็ไม่ไป
ค่ะ
สาดน้ำยังไงก็ไม่ไปไล่อยู่พักหนึ่งจนผมโดนต่อยแล้วที่คอมาสองตัว
โดนต่อยด้วยเหรอคะ
โดนต่อยด้วยคือไล่สาดน้ำไล่เขาก็ไม่ไปคือ ลูกค้าก็จะรอเล่นอยู่แต่น้ำมันเราไม่พอลาก
อ่า
เรากำลังจะเข้ามาเติมน้ำมัน
ค่ะ
คือไล่ก็อยู่พักพักใหญ่ๆเลยครับผมกว่ากว่าผึ้งจะออกไปได้อะไรแต่ไปเรือลำอื่นก็ไม่ไป
อืม อืม
มาเรือลำผมอย่างเดียวคือเรือจอดอยู่กันอยู่สองลำนะฮะ
เราเราคิดว่ายังไงคะที่เพิ่งมาเกาะเนี่ย
เออก็แปลกครับเป็นเป็นเป็นเรื่องที่แปลก เป็นเรื่องที่แปลกมากกว่าแล้วช่วงนั้นที่ผึ้งมาเกาะก็คือแบบว่า
อืม
มันมีคลื่นมีลมไงครับผม
ค่ะ
มีคลื่นมีลม แต่คือเหตุการณ์ที่แปลกคือมันเกาะอยู่แล้วมันไม่ไปไหนเลยกลุ่มก้อนใหญ่ๆเลยครับ
อืม แล้วเราเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ
ครั้งแรกครับผมตั้งแต่ตั้งแต่เข้าเรือมาจนหัวงอกแล้วครับ
แล้วในบางแสนเนี่ยมีไหมคะผึ้งมาเกาะแบบนี้
ไม่เคยครับไม่เคยเห็นอันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกครับ
ไม่เคยเห็น แล้วเราคิดว่าเราจะเขาจะให้โชคเราไหม
ก็คิดว่าน่าจะให้มั้ง <laughs> น่าจะให้มั้งก็ก็ตามหาซื้อเลขนี้อยู่ก็วันนี้ซื้อไม่ได้
เลขอะไรคะเลขอะไร
แปดสิบแปดครับผม
แปดแปดใช่ไหมคะ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะที่เห็นผึ้งมาเกาะเรือเนี่ยปกติมีไหม
ก็ปกติมันก็ผิดธรรมชาติอยู่แล้วครับ เพราะว่า ตรงเรือที่เพิ่งมาเกาะมันก็จะมีน้ำมันอะไรด้วยอย่างเงี้ยเพราะปกติถ้ามันมีน้ำมันกลิ่นน้ำมันอะไรพวกเนี้ยพวกสัตว์พวกนี้เขาจะแบบว่าไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมผมก็ยังงงแปลกใจไงว่า
ค่ะ
เขามาเกาะได้ยังไง แต่ก็อย่างว่าแหละก็มันมันมีทั้งเบอร์เรือทั้งอันนี้ก็เป็นก็เป็นความเชื่อของคน ครับผม
แล้วเราคิดว่าเราจะซื้อไหม
ก็ติดตามอยู่แล้วครับ ก็อย่า ก็
เบิ้ลคู่ครับเบิ้ลคู่
อ่าก็พอประมาณนะครับ